วันที่ใจอ่อนล้า ไม่มีใครมองเห็น อยู่เดียวดายลำพังไม่เหลือใครใคร เธอคนเดียวที่เข้าใจ แม้จะยืนกี่ครั้ง ยังหกล้มยังคงไม่ง่าย แต่เมื่อเธอยื่นมือจับฉันเอาไว้ ใจมันได้พบความหวัง เปลี่ยนไปแล้วความช้ำ เปลี่ยนด้วยคำคำเดียวก็คือเรา ขอบคุณทุกอย่างที่ได้ทำที่ให้กันในวันนี้ เธอคือแสงที่งดงามราวดวงตะวันเธอคือภาพที่สวยงามยามนอนหลับฝัน ฉันรักเธอ เพราะรักเธอหัวใจจึงเจอความหมาย ถ้าไม่พบเธอจะทำอย่างไรหมดชีวิตที่ฉันมีฉันขอฝากไว้ ได้ไหมเธอก็มีเธอเคียงข้างกัน ก็เพียงพอ
บ้านหน่อยนะครับคุณตองครับ
ค่ะ
หายหน้าไปตั้งนานนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ออกงานเลย แล้วทำไมวันนี้คุณตองถึงมาในงานนี้คะ
คุณค่ะคุณลุงของตองเป็นสมาชิกของพรรคนี้ค่ะ
นั่นสิครับ
อ๋อ
วันนี้ก็เลยมาแสดงความยินดี
อืม ตอนนี้จะกลับมาทำงานวงการบันเทิงอีกหรือเปล่าคะ
นั่นสิครับ
ตอง comeback แล้วค่ะ
โอ
ตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่นะคะอีกสักสองเดือนคงได้ชมกัน
้
ตองก็อยู่วงการนี้มานานแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็มีครอบครัวแล้วอยากจะไปเลี้ยงดูลูกแล้วก็ใช้เวลากับครอบครัวค่ะ เรื่องกลับเข้าวงการยังไม่แน่ใจเลยค่ะ
เราได้คุยกันมาหลายเดือนแล้วนะครับว่ากันด้วยเรื่องของการที่จะให้ตองเนี่ยกลับมาเข้าวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่ง
แผนการก็คือ พี่จะติดต่อให้พี่ตองมาร่วมงานทำบุญพัก ก็แค่มาให้นักข่าวเห็น นักข่าวจะได้หันมาสนใจพี่ตอง ในประเด็นที่พี่ตองจะกลับคืนสู่วงการอีกครั้งหนึ่งในจังหวะนั้น เราจะให้เบลแอบขึ้นไปห้องเลี้ยงพระชั้นบน คราวนี้ พอสสมานพเห็นแล้วว่าเบลมาร่วมงาน เราก็จะหาจังหวะดึงเบลออกจากงาน ก่อนจะมีนักข่าวถ่ายภาพเอาไว้ได้
อ๋อเอ่อเดี๋ยวตองขอตัวเข้าข้างในก่อนนะคะ
ได้เลยครับงั้นขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยินดีครับผม ครับ เดี๋ยวคือเราไปรอทำข่าวตรงนี้ดีกว่า
อืม
ใช่ ได้ข่าวด้วยดีด้วย ใช่ค่ะ มาแล้วค่ะ กล้องแพนจับมาแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะทิม
ขอบคุณครับ
น้อง เดี๋ยวถ่ายเบลเยอะๆเลยนะถ่ายให้เยอะที่สุดเลย
เฮ้ย พี่ตั้มเขามาอยู่ที่นี่ยังไงอะ
นั่นน่ะสิ ได้ข่าวว่าแกกลับทำงานที่บ้านไม่ใช่เหรอ
แต่ เขาให้ผมมาเก็บบรรยากาศรวมๆของงานนะครับ
ฉันบอกให้นายถ่ายเบล ถ่าย
ครับ
หรือว่าแกมย่าเป็นนักการเมืองก็เลยแค่มาร่วมงานเฉย
แต่แกดูเจ้ากี้เจ้าการมากเลยนะ ไม่น่าจะแค่มาร่วมงานอะ
อ่ะตั้มไหนวะ
ก็มีอยู่ตั้มเดียวนี่แหละ
ก็ตั้มที่ชอบพูดว่าถ้าไม่เชื่อพี่ก็ออกไปอ่ะ
อ๋อ
ท่าทางพี่ตั้มมันจะรู้แผนเราด้วยเนี่ย
งั้นเหมียวกับปุ๊กประกบเบลไว้ คอยบังไม่ให้ตากล้องถ่ายภาพเบลได้ต้องห้ามมีรูปเบลอยู่ในงานนี้
ท่านครับ ผมให้นักข่าวถ่ายภาพของเบลไว้เยอะแล้วครับ
ให้นักข่าวเข้ามาทำข่าวในนี้เลย ไป ครับ
ตองอะค่ะดาราที่ออกจากวงการไปตั้งนานแล้วไม่รู้มาได้ยังไงอะ แต่คุณวิทยาจะ เออค่ะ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  สักครู่นะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆตอนนี้เบลณัชชาอยู่ด้านในของพักแล้วนะคะเดี๋ยวงานเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยพี่ๆสัมภาษณ์ได้เลยนะคะ
เบลมาจริงเหรอครับ
มาจริงๆค่ะน้องเบลมาแสดงความยินดีกับคุณมาโนช
จะไหวไหมเนี่ย
ไม่ใช่เวลามาถามแล้ว
เบล คนมองอยู่นะ ไงจ้าหนูเบล <laughs> ขอบคุณมากนะที่มาร่วมงานในวันนี้ นี่งานบุญนี่คึกคักเพราะหนูเบลคนเดียวเลยนะนี่
ว่าไง ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะ
อ้าวพี่ตั้มมาได้ไงคะเนี่ย
พี่ตั้มสบายดีนะคะ
โอ๊คแกจะเสียงสั่นทำไม มันไม่จำเป็น
พี่สบายดี ตอนนี้พี่มาทำงานให้กับพรรคนะ แล้วก็มาเป็น พี อาร์ ส่วนตัวให้กับท่านมาโนชไอ้ที่มันไม่ได้บอกเหรอ แล้วนี่เธอสองคนน่ะ มาช่วยงานไอ้ทีมใช่ไหม อ้าว แล้วย้ายทีมแล้วเหรอ หรือว่าไอ้ทีมมันยึดอำนาจหมดแล้ว
อ๋อเปล่าค่ะทีมบียังอยู่ค่ะ ทีมเขาช่วยให้เหมียวขึ้นมาเป็นหัวหน้าค่ะ
ก็ดีนะ แล้วยังไงอ่ะ ไอ้ทีมมันก็เลยให้เธอสองคนมาตามประกบเบล เพื่อจะไม่ให้ได้ภาพข่าวใช่ไหม
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
แล้วก็ขอให้ ทำให้สำเร็จแล้วกันนะ
เราไม่เชื่อมั่นในตัวเองหรอกค่ะแต่เราเชื่อมั่นในตัวทีม
เยี่ยม เดี๋ยวเรานัดกินข้าวกันนะ ว่างๆ เดี๋ยวตอนนี้พี่ไปทำธุระก่อน เจอกัน
อะไรกันเนี่ย ทำไมอยู่ๆพี่ตั้มก็มาทำงานกับนักการเมืองอะ
นั่นนะสิไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
แล้วทำไงดีอะพี่นี่เราต้องสู้กับพี่ตั้มใช่ไหมอะ
ช่วยไม่ได้ถ้าจะให้สู้ก็ต้องสู้แล้วแหละ
เรากำลังช่วยพี่ทิมให้สู้กับพี่ตั้ม โอ๊ย จะบ้าตาย นี่ถ้างานเนี้ยเบลหลุดเป็นข่าวขึ้นมาพี่ทิมซวยแน่
อืม เออหนูเบลจ๊ะเดี๋ยวไปถวายเพลพระสิลูก
หนูเหรอคะ
อืมก็ใช่สิ มาทั้งทีนะไปถวายเพลพระเลยนี่พ่อให้คนเตรียมเอาไว้แล้วไปลูกไป
ไปสิเบล
พี่เหมียว ทำไงดีอะพี่ ได้รูปไปแน่ๆอะ ทุกคนแย่แล้ว
ไม่ต้องบอกหรอก เดี๋ยวจัดการเองดีกว่า
แย่แล้วอะไรแย่วะ
เปล่าไม่มีไร มีปัญหานิดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวจัดการเอง
ขอบคุณนะทีมที่โทรชวนฉันมาร่วมงานในวันนี้
ผมต้องขอบคุณคุณตองมากกว่าที่อุตส่าห์มาตามคำเชิญของผม
เรื่องแค่นี้เล็กน้อย ไว้มีโอกาสนะเราคงได้ร่วมงานกันอีก
อยากเห็นคุณกลับมาแสดงละครอีกทุกคนรอคุณกลับมานะ ขอบคุณนะครับ
พี่ ผมรู้สึกว่าข้างในมันจะมีเรื่องไงก็ไม่รู้อะพี่ เมื่อกี้ผมได้ยินยายปุ๊กมันลั่นว่าแย่แล้ว แต่พอผมถามอะพี่เหมียวก็บอกว่าเดี๋ยวพี่เหมียวจะจัดการเอง ผมก็เลยไม่รู้ว่าข้างในมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เหมียว ข้างในมีปัญหาอะไรไหม เหมียว รายงานด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น
ยิ้มหน่อยสิ ทำหน้าให้เหมือนกับคนที่อยากมาร่วมงานนี้หน่อยได้ไหม
ก็คนมันไม่ได้อยากมา จะให้ทำ
อย่าพูดเสียงดังสิ เดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยินหมดแล้ว
เอาไงดีอะพี่ ได้รูปไปเยอะแล้วมั้งเนี่ย
แป๊บหนึ่งฉันกำลังคิดอยู่ เอางี้ไหมปุ๊กพี่คิดออกแล้ว ทานข้าวอร่อยไหมคะ
ก็ อร่อยครับ
อ๋อคือ พอดีพี่อะสนใจเรื่องกล้องอะจ้ะ ก็เลยจะถามเราเรื่องถ่ายรูปน่ะแต่กินข้าวก่อนได้นะ
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรครับถามได้ครับ
อ๋อคือเราสองคนอะเป็น พี อาร์ นะจ๊ะก็เลยต้องไปถ่ายรูปกับศิลปินตลอดเลยแล้วพี่อะก็อยากจะรับงานเสริมเป็นงานถ่ายรูปด้วย
เอ่อถ้าชอบถ่ายรูปกันเนี่ยผมแนะนำกล้องรุ่นดีๆให้ได้นะครับ
อ๋อ เอาสิเอาสิพี่ก็ว่าจะไปดูอยู่เหมือนกันงั้นคุยกันไปก่อนนะเดี๋ยวพี่เอาน้ำมาให้
ครับ ปกติแล้วชอบถ่ายรูปแนวไหนครับ
ฉันรักเธอ เพราะรักเธอ